ทำไมเชลซีถึงแต่งตั้งแฟรงค์แลมพาร์ดเป็นเฮดโค้ชชั่วคราว ผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ หลังจากที่ปลดเกรแฮมพอตเตอร์ออกจากตำแหน่งเนี่ยเชลซีตัดสินใจแต่งตั้งแลมพาร์ดเป็นเฮดโค้ชคนใหม่ครับในช่วงเวลา 2 เดือนที่เหลือของซีซั่นคำถามมี 2 ข้อครับ ข้อแรกก็คือทำไมเชลซีเนี่ยไม่แต่งตั้งโค้ชใหม่ตัวจริงไปเลย พวกยูเลียนนาเกลสมันหรือว่าลุยส์เอนริเก้มาริซิโอโปเชติโนตามที่เป็นข่าวทำไมถึงเป็นเลือกแฟรงค์แลมพาร์ดที่มีผลงานน่าผิดหวังมากกับเอเวอร์ตันนะครับและข้อ2ครับก็คือถ้าเกิดให้แลมพาร์ดคุมแป๊บเดียวเนี่ยทำไมไม่ใช้งานบรูโน่ซาลตอร์เป็นโค้ชเฉพาะกิจไปเลยทำไมต้องกลับไปแต่งตั้งแลมพาร์ดอีกครั้งหนึ่งครับเริ่มกันก่อนที่ข้อแรกนะครับสาเหตุที่เชลซีเนี่ยไม่แต่งตั้งโค้ช big name ตัวจริงทันที เพราะว่าพวกเขาไม่อยากตัดสินใจแบบเร่งรีบจนเกินไป หรือที่ภาษาอังกฤษเนี่ยจะใช้คำว่า panic decision นะครับสมมุติว่าเชลซีเนี่ยรีบจ้างโค้ชใหม่ตอนนี้ พวกเขาก็จะไม่ได้พิจารณาตัวเลือกทุกๆ choice อย่างรอบคอบ คือในตลาดผู้จัดการทีมเนี่ยอาจจะไม่ได้มีแค่นาเกลสมันลุยส์เอนริเก้หรือโปเชติโนก็ได้นะครับอาจจะมีตัวเลือกอื่นที่ดีกว่านี้ในช่วงปิดซีซั่นแบบที่เหมาะกว่านี้ค่าจ้างไม่แพง ดังนั้นเนี่ยการให้แฟรงค์แลมพาร์ดคุมชั่วคราวไปก่อน ระหว่างนี้เนี่ยก็เป็นโอกาสดีนะครับที่ผู้บริหารของทีมจะค่อยๆ ไปตามล่าหาว่าเฮดโค้ชคนไหนเนี่ยเหมาะสมที่สุดในการคุมเชลซีไม่ต้องรีบร้อนเซ็นสัญญากันวันนี้พรุ่งนี้นะครับส่วนประเด็นข้อ2นะครับก็คือทำไมไม่ใช้บรูโน่ซาลตอร์ต่อไปเลยครับหลังจากที่เกมแรกเนี่ยอุตส่าห์เสมอลิเวอร์พูลมาได้ 0-0 ครับคำตอบก็คือเชลซีเนี่ยยังมีโปรแกรมในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ 8 ทีมสุดท้ายให้ได้ลุ้นอยู่นะครับรวมถึงพรีเมียร์ลีกเนี่ยโอเคแหละว่ายากหน่อยแต่ว่าทางทฤษฎีเนี่ยก็มีโอกาสลุ้นติดท็อป 7 ของลีกเหมือนกันนะครับดังนั้นเนี่ยการใช้งานโค้ชที่พอจะมีประสบการณ์อยู่บ้างอย่างแลมพาร์ดก็ดูจะสมเหตุสมผลนะครับแต่กรณีของบรูโน่ซาลตอร์เนี่ยเขาไม่เคยคุมทีมอาชีพเลยเกมกับลิเวอร์พูลที่สแตมฟอร์ดบริดจ์เนี่ยก็คือนัดแรกสุดนะครับดังนั้นมุมของผู้บริหารก็ไม่ไว้ใจให้คุมยาวๆจนจบซีซั่นครับแฟรงค์แลมพาร์ดเนี่ยในอดีตก็เคยเป็นผู้จัดการทีมเชลซีมาก่อนนะครับผลงานรวมๆตอนนั้นก็ไม่ได้แย่มาก นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังรู้จักกับนักเตะในทีมเป็นอย่างดีทุกอย่างนะครับที่สำคัญก็เป็นตำนานของสโมสรด้วยที่แฟนๆและก็บรรดานักเตะเนี่ยก็ยอมรับนะครับแต่ตอนนี้เขาก็ว่างงานอยู่พอดี จึงดูเป็น choice ที่สมเหตุสมผลมากที่สุดนะครับแลมพาร์ดเนี่ยถ้าพูดถึงในฐานะโค้ชแล้วก็ถือว่าเป็นคนที่มีความเข้าใจเกมใช้ได้นะครับมีความรู้เรื่องแท็กติกมากพอ และที่สำคัญเนี่ยเขาเป็นคนปลุกปั้นเมสันเมาท์ขึ้นมาจนโด่งดัง บางทีอาจจะเป็นกุญแจสำคัญนะครับที่ทำให้เมสันเมาท์เนี่ยกลับมาคืนฟอร์มเก่งของตัวเองอีกครั้งก็เป็นได้หลังจากที่แผ่วมานานหลายเดือนนะครับในวันแรกที่แลมพาร์ดกลับมาสนามซ้อมนะครับนักเตะหลายคนก็บอกว่ารู้สึกดีครับอย่างมาเตโอโควาซิชเนี่ยกองกลางของทีมก็บอกว่าบรรยากาศในสนามซ้อมก็ดูโอเคขึ้นกว่ายุคพอตเตอร์นะครับซึ่งแลมพาร์ดเขาเนี่ยมีแผนชัดเจนว่า 2 เดือนจากนี้ไปจะใช้แท็กติกในสนามอย่างไรนะครับเอาละครับถึงแม้ว่าเกมแรกของแลมพาร์ดเนี่ยจะเปิดหัวไม่สวยด้วยการแพ้วูฟแฮมตันวันเดอร์เรอร์เป็นประเดิมนะครับแต่ว่าก็ต้องดูกันไปยาวๆกันว่าซูเปอร์แฟรงค์ในฐานะโค้ชกัปตันทัพเนี่ยจะพาเชลซีไปได้ไกลแค่ไหนครับสุดท้ายครับมีเกร็ดเล็กๆที่น่าสนใจก็คือทุกครั้งที่เชลซีเนี่ยได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกมันจะเกิดขึ้นจากผู้จัดการทีมที่โดนแต่งตั้งกลางฤดูกาลเสมอนะครับในปี 2012 เนี่ยตอนอันเดรวิลาชโบอาชโดนไล่ออกปุ๊บเนี่ยโรเบโตดิมาเตโอโดนแต่งตั้งเป็นโค้ชเฉพาะกิจสุดท้ายพาทีมได้แชมป์ยุโรปหรือว่าในปี 2021 นะครับตอนแลมพาร์ดโดนไล่ออกเนี่ยเชลซีก็แต่งตั้งโทมัสทูเคิลซึ่งทูเคิลก็พาทีมเป็นแชมป์ยุโรปได้เช่นกันนะครับดังนั้นถ้าเกิดคิดตามทฤษฎีสมคบคิดแบบนี้นะครับบางทีการปลดพอตเตอร์ออกจากตำแหน่งแล้วแต่งตั้งแลมพาร์ดอาจจะมีเซอร์ไพรส์ที่ทำให้เชลซีไปถึงแชมป์ยุโรปสมัยที่ 3 ก็เป็นได้นะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยแฟรงค์แลมพาร์ดกับลูกทีมเชลซีเนี่ยก็ต้องฝ่าด่านคู่แข่งรอบ 8 ทีมสุดท้ายให้ได้ก่อน ซึ่งนั่นก็คือเรอัลมาดริดแชมป์เก่าผู้แข็งแกร่งนะครับสุดท้ายแล้วแลมพาร์ดจะพาเชลซีสร้างปาฏิหาริย์ไปถึงแชมป์ยุโรปได้หรือเปล่าต้องมาติดตามกันต่อไปครับผม